ด้วยปณิธานทางการแพทย์นับแต่ก้าวแรกของธุรกิจกิฟฟารีน ที่ต้องการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับคนไทย จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้ง บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง แปดร้อย ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า สองพัน รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า หนึ่งพัน คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง หก ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง สองหมื่น ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านชิ้นตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที่สุดของเกียรติรางวัลรับรองคุณภาพมากมาย ณ วันนี้กิฟฟารีนยังคงเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ด้วยการก่อตั้งอีก สาม โรงงานคุณภาพระดับมาตรฐานสากล